ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นท่าทางเนาะ
Speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว skin ปืนใหม่นะครับ เป็น skin ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผมอ่ะก็ผมก็ได้ทำการรีวิวค่าสถานะมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับสำหรับค่าสถานะเอ่อแบบว่า เลเวลเท่าไหร่ได้อะไรบ้างอ่ายิงเท่าไหร่นะครับ damage เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ สามารถไปดูที่คลิปลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะไปดูนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอ่ะแต่ว่าวันนี้ผมก็จะพามาดูว่าถ้ายิงจริงนะครับ มันแรงหรือเปล่านะครับผมโอเคเนาะนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมอ่ะในคลิปนี้มีแจกเพชรด้วยนะครับผมก็สตาร์ทที่ สามพัน ไลค์นะครับ ภายในระยะเวลากิจกรรมตัวนี้นะครับผมมันจะมีอยู่เดี๋ยวนะว่ามันอยู่ตรงไหนนี่นะครับผม ก็คือระยะเวลากิจกรรมนี้หมดไปก็คือ หมดสิทธิ์นะครับ ก็คือจะไม่แจกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้ก็คือจะได้อ่าเดี๋ยวผมจะเติมให้นะทุก สามพัน ไลค์นะครับอ่าถ้า เก้าพัน ไลค์ก็ได้สามรางวัล หนึ่งหมื่นสองพัน ไลค์ก็ได้สี่รางวัลนะก็คือแจกนะครับสุ่มแจกนะครับผมถ้ายอดไลค์ไม่ถึงก็ไม่แจกเนาะนะครับผมสตาร์ทที่ สามพัน ไลค์นะครับโอเคก็จะได้เป็นตัวละครนี้ไปด้วยนะครับผมที่ผมแจกกันนะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนเพชรเนี่ยเราจะเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้นะครับที่ได้ไปนะครับผมอ่าอย่างเช่นเอาไปสุ่ม skin ปืนนี่ เอ็ม พี ห้า นะครับค่าสถานะก็ถือว่าโอเคนะครับเฮ้ยบวกอัตราในการยิงสองนู่นนะบวกความแม่นยำด้วยนะครับโอเคแล้วก็มีสิทธิ์ขั้นสูงนะเอาไปเปิดก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิดสิทธิ์ขั้นสูงเนาะเหลืออีกหกวันนะครับเอาไว้เปิดซีซั่นหน้าก็ได้นะถ้าไม่เปิดซีซั่นนี้นะครับแต่ซีซั่นนี้ของก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเนี่ยได้มีท่าทางด้วยนะครับ นี่โอ้โหสุดยอดนะครับผมโอเคก็มาเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับสำหรับ skin ปืนนะครับว่ามันยิงยังไงนะครับผมแล้วแรงไหมนะครับมา อันนี้ก็มาในช่องของ อ่า คน <laughs> คนต่างชาตินะครับผมโอเคคือช่องชื่อช่องว่าอะไรวะ ดูก่อนเอา ชื่อช่องว่า นี่นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม ก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า skin ปืนเนี่ยมันใช้ดีไหมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือท่าทางใช่ไหม ท่าทาง นี่ท่าทางนะครับ นี่คือท่าทางนะครับผม อ่ะ โอเค อันนี้มา มาในห้องนี่ ถือรอจะเป็นประมาณนี้ ภาพมันไม่ชัดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นท่าทางเนาะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวดูท่าทางกันใหม่ครับผม ท่าทางนะครับ นี่นะครับ ท่าทาง นี่มันจะมี โอ้ย เท่อะ เท่นะ ผมว่าเท่อยู่นะ แล้วก็พ่น เอ้ย ไม่ได้พ่นยิง <laughs> เออ ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ โอ้ มันก็ เฮ้ย หัวร้อยกว่า ลูกซองแมลงอยู่แล้วนะ ระยะใกล้นะ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่มีปีกเหมือน เอ เค มีปีกนะฮะ นั่นเองครับผมนะ คล้ายๆกัน นี่ อันนี้ท่าทางเนาะ ปึ๊บ นี่ ไอ้ดูฟัง ลองฟังเสียงมันยิงบ้างดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าเขามีเสียงพากย์หรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวฟังกัน เสียงยิง อ่ะ เพิ่มสุดเลย
sepuluh empat belas ini cuy, Evolution ya kan. Nah, jadi ini benar-benar real ya guys ya. Kalian bisa lihat sendiri, kita review di sini. Wow.
โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันในนี้บ้าง อ่ะ ดูกัน
Apakah kita hambur ya cuy musuh-musuhnya ya kan? Dan perlu diingatkan di sini saya hanya mereview ya guys ya. Ya bukan untuk jago-jago pro player. Keren banget cok. <laughs> Guys ya, jadi kita ke kanan dulu. Nah, di sini rame banget guys. Oke, kita hancurinkan satu ya guys ya. Satu, satu di sini ada empat musuh ya guys. Oke, di depan sana, di belakang kota sana ya guys ya. Dia pasti belakang kota sana. Aduh. Oke, sorry guys ya. Jadi di sini kita tunggu saja musuhnya dan di sini kita pasang luar coy. Santai-santai guys, santai-santai santai. Oke guys, satu.
โอ้ ใช้ได้
Oke, terakhir ini guys. Wah,
ว้าว
easy guys, easy
เก็บสาม <laughs> เก็บสาม เก็บสี่ละ เก็บสี่มั้ง โอ้โห แน่นอน
guys, santai aja kalau mati ya. Kita di sini hanya gimana sih? Jadi di sini kita main knock coy, santai guys, santai. Rumah di sini lootingnya tuh enak banget guys. Di langsung. Oke, langsung di sini kita langsung. Oke, kita tunggu di sini ada beberapa orang ya guys, dua orang cuy. Oke, ini nih guys, step step guys, step step cuy. Oke, kita tembak. Oke, santai, kita tembak dulu sedikit. Oke, kita majuin guys. Jadi di sini kita main santai saja guys ya.
สอง ร้อยเมตรครับผม
Nah, jadi di sini saya sambil ngomong juga cuy. Jadi ya mainnya santai cuy. Oke, pecah kepalanya guys. <laughs> Ya. Nggak apa-apa guys ya. Have fun, have fun, happy fun gameplay. Saya hanya YouTuber. Oke, di sana ada musuh, kita majuin dulu guys. Karena ini ke M sepuluh empat belas nya guys tuh guys. Wis, gila sih. Oke, langsung Wih, adanya. Wih, perasaan untuk skin ini kita membuat saja ya guys. Lalu penutupan musuh ini, lalu kita keker di sini. Oke, mati guys. Sampai sini aja videonya guys ya. Di sini saya akan mereview lagi guys sedikit. Siapa tahu kalian kurang puas dengan review saya tadi guys. Nah, jadi di sini adalah bentuk emotnya guys, di reliefnya keren banget ya cuy. Nah, itu dia sih guys ya yang saya sampaikan di sini. Kalian saya sendiri ya guys ya. Shotgunnya ini ya bersayapnya itu tebal banget guys, kalah-kalah dengan A K Draco coy. Ini lebar banget untuk sayapnya juga. Dan pokoknya
โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผม อ่าสำหรับปืนนี้นะครับผม ผมว่ามันก็โอเคเลยนะ อ่า โอเคครับ ประมาณนี้ละกันนะครับผม ก็ได้ดูรีวิวไปมันก็ถือว่ายิงดีนะครับผม อ่า ยิงดีนะครับ คือค่าสถานะมันต้องลองไปดูนะที่ผมรีวิวไว้แล้วนะ มันโกงพอสมควรเลยนะครับผม อ่า แล้วก็เจาะ ice wall ด้วยนะครับ สกินมันนะครับผม อ่า ความสามารถนะ แต่ต้องใช้เงินอัพเยอะนะครับ มันจะมาในรูปแบบตู้ lucky เอ่อ คล้ายๆกับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ย ตู้อย่างเงี้ยแหละครับ มันเคยมาแล้วใช่ไหม อย่างพวก เอ เค อ่ะ มันก็จะมาในแนวนั้นแหละครับผมนะ อ่า ในแนวตู้พวก เอ เค ที่มันเคยมาแล้วนะครับ แบบพวกเนี้ยนะครับผม นี่นะครับ ที่มันเคยมีมาแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มันก็จะมาเนาะนะครับผม ในรูปแบบเดียวกันนะครับผม อ่า มันใช้เพชรไม่เยอะหรอกนะครับในการรับอ่า เจ้าสกินปืนมา แต่ในการอัพอ่ะใช้เป็นหมื่น <laughs> ใช้หมื่นกว่าเพชรนะครับผมในการอัพเนาะ มันก็จะมาแพงตรงอัพนี่แหละครับผมนะ อ่า ถ้าแบบใครที่แบบพอใจไม่เอาท่าก็ไม่ต้องอัพเยอะก็ได้นะ ที่จริงท่าทางมันไม่ได้มีผลอะไรกับเรานะ นะครับ อ่า ท่าทางไม่ได้มีผล คือมันมีผลแค่ไอ้เจ้าถึงแค่ตรง ice wall หรือเปล่านี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้ ลองไปดูรีวิวได้นะ ในคลิปที่ผมรีวิวไว้แล้วนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้เลยเนาะนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้จิต ขอให้แบบ เอ่อ กิจการรุ่งเรืองอะไรเงี้ยนะ ถ้าทำอะไรเนาะ เรียนก็เรียนเก่งๆ สอบได้ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย